สวัสดีจ้ามื้อนี้ช่องปาฎิหาริย์น้อยควายชัยภูมิมาหาเก็บเห็ดกันเด้อจ้า ตอนนี้มุ่งหน้าสู่ป่าเห็ด บ่รู้ว่าสิหมานบ่ ต้องรอติดตามกันเด้อจ้า อันนี้ก็ดอก ดอก บ่ค่อยสวยปานใดค่ะ เห็ดกอแดง เอาจุบมาเก็บทำไม
เก็บเอง
เอาเห็ดบ่ได้
เก็บได้
มา มาเก็บนี่ เก็บนี่ <laughs> ยังใส่ได้อยู่วะ
อันถอดสายออกซิเจนพอดีเลยนะ
<laughs> หัวก็ได้นี่นะคะ นี่ดอกต่อไป ดอกต่อมาพูดผิด เห็ดอะไรเห็ดผึ้งอะไรทำไมพี่ไม่จับสองมือลูก อืม
เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน
เจออีกแล้วจ้า สามกิโลดอกหนึ่ง <laughs>
ดอกละสามโล
ยางสามกิโลได้ดอกหนึ่ง
ดอกละสามโล
เจอแล้วจ้าหนึ่งดอก
ใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่เห็ดผึ้ง
เห็ดเห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง แต่ว่าค่อนข้างจะแก่ ก็ได้อยู่นะ วาง
อุ้ย
อืม
อืม
นี่อีกดอกนึง ไม่รู้เห็ดเลย
เห็ดผึ้ง
แน่ใจ
มั่นใจ เนี่ย
อ๋อ โอเค <laughs> เดินจนเหนื่อย เพิ่งจะได้แค่นี้ นี่เห็ดกอจ้า เห็ดกอแดงหน่อย <laughs> ต้องหาคนบ่ นี่อีกดอกหนึ่ง
แล้วแล้วก็ผ่านไปสิบกิโล
เห็นหน้าขาวใช่ไหม
หน้าขาว
มันซุ่มอยู่
ถ้ามันมีเห็ดนะคะต้องหาเบิ่งแสดงว่ามันสิ
หนึ่ง หนึ่งคนเก็บเห็ด <laughs> สองคนสามคนแยกย้ายกันเก็บจ้า ป่าเห็ดก็บ่ค่อยรกปานใดค่ะ
เห็ดเห็ด
เห็ดไร่
เออเห็ดแล้ว ที่
ทิวทัศน์สวยงามค่ะ
เห็ดจริงๆเลยพี่น้อง
มีหินก้อนใหญ่ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดจ้า เห็ดบ่ค่อยมีปานใด
มาเก็บปลาฉันถือกระต้านั่นมา ก็ไปกันตลอด อันนี้มันจะหลุดกล่องหมด
อ่า มีอีก
ไหน
เอ๊ะปิดบางงานถึงมาแล้วเห็นเกียร์
เห็ดหน้าขาว
โน่นอีก ตรงโน้นอีก
ไหน
ตรงปะ
ปีนี้เห็ดหายากจ้า รอคนมาเอา มีอีกดอกหนึ่ง ดอกหน่อย ผู้ใดตาบ่ดีนี่คือจบค่ะ จบเลยค่ะ ในป่าเห็ดมีก้อนหินสวยงามจ้ะ มีร่องน้ำมีหยัง สวยจ้ะสวย จักมาหาเห็ดจะมาหาเบิ่งธรรมชาติค่ะเนี่ย ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ ไหนหม้องไหน
อันนี้ เที่ยวลงทั้งนี้ เห็ดก็แดงไงด้วยนะ
เอามาเอามาเอา เฮ้ยนี่ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดกอแดง
เห็ดก็แดงไง
เห็ดกอแดงใหญ่เลย
แต่นี่มันดอกหน่อย
แล้วมันถอกน้อย <laughs> อ
กีมัน มันเป็นกีมัน มึงเลยื
ม
นะ
อืม มาเก็บเห็ดเอาผักติ้วพร้อมจ้ะ เอาไปใส่แกงเห็ดแซ่บเป็นจัง แซ่บ แซ่บจังอย่างนี้ อีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง <laughs> โดนโอ้ดอกนี้งามว่ะ ตุปุอยู่
จี จีหน่อยมัน
อืม ถมไว้ ถมไว้
นี
อืม
่
ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งจ้ะ ก้อนหิน โขดหิน กาฝาก ต้นไม้ใหญ่ นั่งพักเมื่อยจ้ะ เห็ดบ่ค่อยมี เดินจนเมื่อยแล้ว นั่งพักก่อนจักหน่อย สวยงามค่ะ ธรรมชาติ ลมก็แรงค่ะ อากาศดีมากเลยจ้ะ อันนี้คือผักติ้วจ้า ไว้ใส่แกงเห็ด กินกับป่นก็ได้
เป็นผลอย่างนั้นนะ
ยอดยังงามอยู่ มาเก็บเห็ดเอาผักติ้วไปนำ เห็ดบ่ทันได้ได้หลายอยู่
กินกระปน
<laughs> เอาไปกินกับป่น <laughs> ธรรมชาติจ้ะ ปลอดสารพิษ
ดูก่อนเห็ดอะไร
เห็ดอะไร พี่ไม่จับสองมืออะ
ไม่รู้เห็ดอะไรเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกระดอกนั้นเลย
ต้องไปถามผู้รู้ เก็บก่อน เก็บก่อน ถามผู้รู้
นี่
อันนี้คือเห็ดหน้าขาวจ้า
มันไม่ค่อยสวยเลย หนอนมากิน
หากันต่อไป เจอเห็ดหน้าขาวใหญ่จ้ะ แก่เกินแกงบ่
ได้อ่อนอยู่เลย
ต้องตาดีๆด้วยค่ะจังสิเห็น นี่ เหมือนจะมีอีกนะ มีอีกไหม ลองเขี่ยดู
มันมีสองดอก
นั่นนั่นนั่น
เขี่ยไปตรงนั้นเหรอ
เขี่ยหลุด
เขี่ยกระเด็นเลย
อืม
อื้อหืออันนี้เหนียว
มันแอบซ่อน มองเห็นแวบๆนะ เห็ดเกาะ เราต้องเขี่ยหาแถวนี้แล้วแหละ
อืม
ได้ยัง
เจอเห็ดกออีกแล้วจ้า โดนๆเห็นดอกหนึ่ง ปีนี้เห็ดบ่ชุกจ้ะ ยังได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่
หลังจากที่เข้าป่ามาเก็บเห็ดมากะ ตอนนี้รวบรวมแล้วจ้า อันนี้กระตาแรก ได้ โอ้ สวยงาม กระตาที่สอง <laughs> ตามลำดับจ้า กระตาที่สาม กระตาที่สี่ ได้แต่ผักจ้าบ่ได้ <laughs> มานั่งพักค่ะ นั่งพักชมวิว ลมเย็นดีมากเลยจ้า คนเก็บ ขอบคุณจ้าที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปาฏิหาริย์น้อยควายชัยภูมินำเด้อจ้า สวัสดีจ้า